สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอย สูตรมัดรวม 4 นอยนะคะ ตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP นะคะ ของวันที่ 22 เดือน 10 2564 นะคะ ก่อนไปรับชมเดี๋ยวเรามาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ที่สาวออนได้ให้ไปเนาะว่ามีตัวไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะสำหรับเมื่อวานเนาะสาวออนให้เด่นที่ 4 แล้วก็ 9 นะคะ วิ่งรูด 4 นะคะ มัดรวมเนาะสำหรับเฉพาะกิจออก 898สำหรับ 898 ก็หลุดนะคะ เข้าแค่ตัวเด่นนะคะ เมื่อวานหลุดนะคะสำหรับ 88 ก็หลุดค่ะ พิเศษออก 326 326 นะคะ 26 ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องไม่มีเนาะแล้วก็ล่างพิเศษออก 73สำหรับ 73 ก็หลุดนะคะ พี่น้องกับขอโทษขออภัยด้วยเด้อพี่น้องตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะสาวออนก็คำนวณตามสูตรนะคะ ปกติออก 038 038 พี่น้องมีแต่ 84 เนาะไม่มี 38 นะคะ แล้วก็ปกติ 18 ล่างสำหรับ 18 โอ้ยพี่น้องคือหลุดคักหลุดแน่แท้เนาะแล้วก็ VIP 522 522 522 ก็ยังบ่มีพี่น้อง 28 สำหรับ 28 ก็หลุดนะคะ พี่น้องกับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าสำหรับฮานอยเมื่อวานหลุดหมดทุกตัวเลยนะคะ พี่น้องเข้าแค่ตัวเด่นตัวเดียวเนาะเดี๋ยวเรามารับชมฮานอยของวันที่ 22 กันต่อค่ะสำหรับของวันที่ 22 นะคะ ตัวเด่นก็จะมีเด่นที่ 8 แล้วก็เด่น 2 นะคะ สายวิ่งสายรูดสาวออนให้รูดที่ 8 นะคะสำหรับชุดเน้นก็จะมี 83 80 แล้วก็ 68 71 นะคะสำหรับชุดกันก็จะมี 21 89 63 แล้วก็ 35 นะคะสำหรับชุดกันในวันนี้เนาะตัวที่เน้นแล้วก็ชอบให้นะคะชอบ 83 68 80 สำหรับชุดกันนะคะก็เป็น 89 แล้วก็ 63 35 นะคะพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้ได้นะคะ ไม่ชอบผ่านนะคะสาวโอนให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆ ที่สาวโอนได้ลงให้ในแต่ละวันนะคะสำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะ กราบสวัสดีค่ะ